สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาก็สิมาพบกับสาวหลานสาว WANNA CHANNEL แล้วจ้ะมื้อนี้เฮาก็สิพามาเบิ่งเขียดอีโม อันนี้ก็สิเป็นบ่อหอยนาจ้า นี่ กำลังเพาะพันธุ์ไข่จ้า นี่จ้า
มื้อนี้เนาะพี่น้องมื้อนี้ก็ WANNA CHANNEL ก็ สิพามาเบิ่งบ่อหอยเนาะจ้าบ่อหอยที่เลี้ยงไว้ แล้วก็มีเขียดอีโม่นำเนาะพี่น้อง บ่อหอย ตอนนี้หอยกะ เพาะไว้ อันนี้ก็กำลังสิ แตกแล้วพี่น้อง นี่จ้าหอย กำลังแตกเป็น ตัวน้อยแล้วจ้า ต้องเฮ็ดไว้แบบนี้เนาะพี่น้อง เพราะเวลาหอยแตกแล้ว ลูกหอยก็สิลงไป ในน้ำ
เนี่ย
แล้วก็มี เขียดอีโม่จ้า เห็นบ่พี่น้องอยู่บ่อเดียวกันเด้จ้า แถบแบบนี้สิเป็นตัวผู้เด้พี่น้อง ตัวผู้ อันนี้ก็สิเป็นหอย เป็นบ่อหอยพี่น้อง เห็นบ่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆเด้พี่น้องกำลังวางไข่ พอหอยออกขึ้นขึ้นมาไข่แล้วเนาะพี่น้องก็ต้องจัดจัดใส่ตะกร้า เพื่อสิให้ลูกหอย แตกออกแตกแล้วก็คือ ลูกหอยนี่ก็สิหล่นลงในน้ำเลยจ้าพี่น้อง หลายเด้พี่น้อง จาก เอามาเพาะหน่อยๆเนาะพี่น้องตอนนี้ก็หลายแล้ว ก็กำลังสิ ขยายออกอีก ต้องขุดบ่ออีกพี่น้อง ขุดบ่อแล้วก็เอา ไอ้ถุงพลาสติกเนาะ เป็นผ้าผ้าพลาสติกแบบนี้พี่น้อง ต้องเอามาล้อง เอามาล้องเพื่อสิ ให้น้ำ เก็บน้ำไว้ เพื่อสิขัง สิได้ขังน้ำไว้เนาะพี่น้อง ตอนนี้หอยกะกำลังเริ่มหลายแล้วจ้า เห็นบ่พี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ เดี๋ยวนี้หอยนะกำลังสิเริ่มสิเหมือดแล้วล่ะพี่น้อง ก็มีเป็นบางหม่องบางส่วนเนาะ แต่ละจังหวัด ก็สิมีอยู่แต่ว่า แต่ว่าอยู่แถวแถวบ้านนี่เริ่มสิเหมือดแล้วเด้พี่น้อง เริ่มสิบ่มีแล้วหอยนะ ก็เลย อยากนำหอยนะนี่มาเลี้ยงไว้ เพื่อสิไปประกอบเป็นอาหารเนาะพี่น้อง แล้วก็นำใจ ทางตลาด เป็นที่ต้องการของตลาดอยู่เด้พี่น้อง จ้า บางคนเพิ่นก็มักเนาะหอย มันเป็นหอยนะ ปีหนึ่งเขาสิไข่อยู่เที่ยหนึ่งเนาะพี่น้อง สิเป็นหน้าฝนหน้าช่วง เฮ็ดไร่เฮ็ดนานี่ล่ะก็จังสิมีไข่ เขาก็สิขึ้นมาไข่ ก็เพาะพันธุ์เอา เดี๋ยวนี้ก็เริ่ม หลายแล้วก็ต้อง ขุดบ่อออกขยายออกไปอีกอันนี้เป็นบ่อน้อยๆทดลองเบิ่งเนาะพี่น้อง อันนี้เป็นเป็นบ่อเล็กๆ ได้ทดลองเบิ่งว่า พอหอยสิได้บ่สิสำเร็จบ่ ก็เฮ็ดอีหยังก็ต่างก็ต้องทดลองเนาะพี่น้อง ทดสอบทดลอง เพราะว่า บ่อออกแล้วเพราะ หอยเริ่มสิหลายเราก็ต้องขยายออกไปอีก อันนี้เอามา ผสมประสานกันเนาะมีอันเขียดอีโม่ แล้วก็มีหอยนะ จากเอา มาหน่อยๆล่ะพี่น้องเอามาอยู่ เอามาลงใน บ่อน้อยๆนี่ล่ะนี่ เอามาไว้อยู่ประมาณ ห้าหก ห้าหก หน่วย หอยอ่ะ ห้าหกตัว แล้วก็ พอไข่แล้วก็เลยจับมาใส่ตะกร้าไว้เนาะพี่น้อง เพื่อสิ ให้เขาแตกแตกแล้วก็คือลงน้ำไปเลย นี่พี่น้องวิธีพอเอาไข่ ใส่ตะกร้าไว้ จ้า พอไข่แตกแล้ว ไอ้ ไข่ก็สิลงน้ำไปเลยจ้า เดี๋ยวนี้ตัวตัวน้อยก็มีอยู่พี่น้อง อยู่ใต้บ่อนี่แหละจ้าเพราะว่า เอามาให้พี่น้องเบิ่งพอได้เนาะ เริ่มแตกหลายแล้วพี่น้อง ตัวได้แตก แตกเป็นหอยน้อยแล้วกะสิลงในบ่อเลยจ้ะนี่เนาะพี่น้องเสียวมาให้เบิ่งใหญ่ขนาดนี้แล้วเด้พี่น้องหอยนะถ้าเป็นใหญ่สุดๆเนาะพี่น้องเออพี่น้อง ตัวใหญ่บักคักเลยพี่น้อง
ตัวนี้ฉันได้ตัวนี้
ใหญ่อ้วนเลยจ้ะไส้นี่คันเอาไปขายกะนำเอาไปขายได้อยู่พี่น้อง
ตัวเมียได้ดิ
จ้านี่แต่ตัวใหญ่ๆพี่น้อง
ตัวหมา
นางพี่กะ
ตัวนี้อ่ะ
ใหญ่หลายพี่น้องบ่แม่นบ่อใหญ่เด้พี่น้องบ่อน้อยๆนี่เอามาทดสอบเลี้ยงเบิ่งเอาผ้ามาล้องก่อนจ้าขุดบ่อแล้วก็เอาผ้ามาล้องก่อนผ้ายางเอามาล้องเพื่อสิเก็บน้ำไว้เพื่อสิบ่ให้น้ำหมดเนาะพี่น้องแล้วก็เอาผักปอดมาลงเดี๋ยวนี้หอยกะกำลังเริ่มขยายหลายแล้วกะสิขยายออกอีกพี่น้องกำลังสิสำเร็จแล้ว เริ่มขยับขยายออกที่แรกๆก็บ่คิดว่าเจ้าของสิเอามาเลี้ยงได้เนาะพี่น้อง อันนี้หอยนี่กินธรรมชาติเด้พี่น้อง เอามาใส่บ่อนี่คือให้กินธรรมชาติ คือเลี้ยงไว้ธรรมชาติบ่ได้เอาหัวอาหารหยังมาให้เด้พี่น้อง หอยเขาก็สิกินดินกินหยังของเขาเนาะ แต่ขอให้มีน้ำ ให้มีน้ำแล้วก็ มี แนวเกาะ เป็นผักปอดผักหยังนี่ล่ะพี่น้อง แล้วก็เอาน้ำใส่ไว้ เขาก็สิหากินสาหร่ายของเขา กินสาหร่ายกินดินกิน ที่เกาะอยู่น้ำมัน นี่เนาะพี่น้อง คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า คลิปหน้ามาพ้อกันใหม่ ฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกดติดตามให้ WANNA CHANNEL ในเด้อจ้า คลิปนี้ก็จบแค่นี้เนาะจ้า สวัสดีจ้า